สวัสดีครับพี่น้องบัสบุสุคนนี่คือถนนในประเทศไทยนะพี่น้องตอนนี้บ่าวยอดอยู่ ที่ห้าแยกลาดพร้าวนะครับพี่น้องบ่าวยอดจะถ่ายพี่น้องได้เบิ่งครับวันนี้จะถ่ายอวดจ่าบอยเลยนะวันนี้คือมาถ่ายให้จ่าบอยดูแล้วก็ ให้ทุกคนได้ดูความแตกต่างนะพี่น้องระหว่างไอ้ถนนนะอยู่ เขมรกับถนนอยู่ในประเทศไทยที่เป็นทางด่วนนะนี่คือถนนธรรมดานะพี่น้องคือเส้นทางสัญจรปกติเลยนะที่ไม่ใช่ทางด่วนนะ แล้วนั่นก็ไม่ใช่ทางด่วนนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวบอยจะถ่ายทางด่วนให้ดูนะนี่ถนนธรรมดานะพี่น้องโอ้โหพี่น้องนี่คือรถหรูนะพี่น้อง รถเยอะแยะมากมายมีแต่รถหรูทั้งนั้นแล้วแล้วก็มีรถประจำทางนะพี่น้องนี่คือ บอยอยู่ห้าแยกลาดพร้าวนะพี่น้องนี่ไม่ใช่ทางด่วนนะจ่าบอยนี่ไอ้บอยมาดูมาดูไม่ใช่ทางด่วนนะนี่คือไม่ใช่ทางด่วนประเทศไทยนะจ่าบอยนี่เส้นทางที่บอกได้เลยว่าเป็นถนนที่ธรรมดาธรรมดานะแต่ไม่ธรรมดาสำหรับต่างชาติคือบ่าวยอดนะพี่น้องนี่คือถนนดีถนนสุดยอดเลยแหละแต่ไม่ใช่ทางด่วนนู่นทางด่วนเส้นนู้นเนาะทุกคนจะรู้กันดีเนาะนู่นพี่น้องคือทางด่วน ของ ประเทศไทยนะจะไม่เหมือนทางด่วนของเขมรนะที่มีทุ่งนามีวัวมีควายสามารถ มี รถมอไซค์ ไอ้วิ่งผ่านไม่ใช่นะนี่คือถนนธรรมดาเนาะก็สามารถมีรถมอไซค์วิ่งได้เนาะแต่ถ้าหากว่าข้างบนนะพี่น้องข้างบนนี่ก็จะเป็นเส้นทางยกระดับนะพี่น้องไปดินแดงนะพี่น้องนะไปสะพานควายแต่ทางข้างบนนู่นพี่น้องจะเป็นทางด่วนนะพี่น้องเนาะนู่นพี่น้อง คือทางด่วนในประเทศไทยจะไม่ได้อยู่กับพื้นแบบนี้นะจ่าบอยไม่ได้อยู่กับพื้นแบบนี้เนาะ คือถนนทางด่วนประเทศไทยคือยกระดับเนาะตัวตัวสูงๆนู่นนะคือนั่นคือทางด่วนนี่คือทางเส้นยกระดับไปดินแดงสะพานควายตรงนู้นนะพี่น้องนี่ก็พี่น้องสามารถไปได้หลายที่นะนี่คือถนนธรรมดานะถนนธรรมดาที่ ไม่ใช่ทางด่วนเนาะอยากให้จ่าบอยมาดูนะพี่น้องจ่าบอยมาดู นะนี่คือบอยยอดอยู่ตรงสะพานลอยตรงอยู่ที่ไอ้ ห้าแยกลาดพร้าวนะบ่าวต้นก็อยู่ตรงนู้นพี่น้อง นี่พี่น้องเนี่ย นี่ก็เป็นถนนอีกนะตรงนี้เป็นถนนอีกนี่บอยยอดจะให้ดูนะพี่น้อง ว้าว นี่คือความที่ประเทศไทยเป็นประเทศที่เจริญนะแต่เขาไม่ได้โม้นะไม่ได้โม้เหมือนจ่าบอยนะไอ้ข้างตรงข้างบนนี่ก็จะเป็นไอ้ ทางรถไฟนะพี่น้องนี่ก็ทางรถไฟนะ สีชมพูนะพี่น้องนะนี่คือสายสีชมพูนะนี่พี่น้องเนาะ ว้าวนี่คือรถหรูนะ ถ้าจะบอกว่าเขมรมีรถหรูมีมีเงิน <coughs> ซื้อรถราคาแพงๆอยากให้มาดูนะเนี่ย นี่คือบอยยอดอยากให้จ่าบอยมาดูว่าในการที่ ได้เห็นนะมาได้สัมผัส รถแบบเนี้ยรถหรูเนี่ยมาอยากให้มาดูนะอยากให้มาเห็นกับตาว่า รถหรูเนาะอยู่ในประเทศไทยกับเขมรเนี่ยไม่เหมือนกันนะเนี่ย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  เนี่ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย เนี่ย อันนี้นี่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 อยากให้มาดูรถเนี่ย ถนนกับรถเนี่ยเข้ากันเลยนะไม่มี ขี้ฝุ่นไม่มีดินแดงนะนี่คือเหมาะสมกับการซื้อรถหรูนะจ่าบอยบอกจะให้จ่าบอยได้มาดูนะนี่คือถนนที่บอกได้เลยว่าถนนในประเทศไทยนะหนึ่งบอยจะนับตรงนู้นนะพี่น้องหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้านับไปนู่นเลยนะพี่น้องเนาะก็ เกือบยี่สิบเลนนะพี่น้องเนาะนี่คือรถแต่แต่ละสายเนี่ยไปไม่เหมือนกันนะพี่น้องเนาะ เนี่ย มินบุรีรามอินทราเนาะ รถสายไหนเดินซ่องไหนสมมุติว่าซ่องนี้นะพี่น้องนะหนึ่งสองสามเนี่ยซ่องซ่องที่สี่นี่นะก็จะไปไปซ่องนี้เลยนะพี่น้องนี่คือในประเทศไทยเนาะเดี๋ยวบอยจะไปถามความรู้สึกของบ่าวต้นนะพี่น้องว่า บ่าวต้นเห็นจ่าบอยพูดว่าไอ้ถนนดีถนนงามแล้วก็มีรถหรูอยู่ในเขมรเนี่ยกับไอ้ ประเทศไทยเนี่ยมันต่างกันเยอะแค่ไหนนะพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นเอาข้าวมากินนะพี่น้องเพราะว่าวันนี้คือมาเที่ยวนะอันนี้ก็จะเป็นกับข้าว นะพี่น้องเนาะก็ตั้งไว้นี่ก่อนก็จะมีกระติบข้าวด้วย นะพี่น้องเดี๋ยวผมจะถามความรู้สึกของบ่าวต้นนะ นะบ่าวต้น บ่าวต้นเนี่ยพี่น้อง บ่าวต้นก็ตื่นเต้นนะพี่น้องนี่นี่คืออันนี้บ่แม่นทางด่วนนะต้นเนาะ
ไม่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 ทางทางข้ามแยก
อ๋อ
ทางข้ามแยกไม่ใช่ทางด่วน
คือคือทางยกระดับขึ้น
ทางยกระดับขึ้นข้ามแยกทางยกระดับไม่ใช่ทางด่วน
อ๋อ อ๋อนี่อันนี้ไม่ใช่ทางด่วนนะจ่าบอยเนี่ยให้จ่าบอยมาดูเนาะ อ่ะ
อันนี้คือทางยกระดับเฉยๆสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีเพื่อนก่อนบ่าวต้นสวัสดี โอ้ย อ๋อหลุดนะพี่น้องเนาะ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 วูด เนาะมาจะให้เบิ่งนู่นนู่นทางด่วนแม่นบ่นะ
ไหน
ถึงข้างบนนู่นไง
เออทางด่วนนี่นะ
นู่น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  นู่นนู่นทางด่วนนะพี่น้อง
อันนี้รถไฟฟ้านะนี่รถไฟฟ้านะนี่
ไม่ อันนี้อันนี้คือรถไฟฟ้าเนาะ
เขมรมียังเขมรมีหรือยัง
น่าจะไม่มีนะเขมรนะ
ประเทศที่กูอยู่มีแล้วนะเนี่ย
เนี่ยจ่าบอยจ่าบอยมาดูจ่าบอยเนี่ยเนี่ย บอกว่ารถหรูนี่มาดูรถหรูเนี่ยเนี่ยไอ้จ่าบอยบอกว่ารถหรูเยอะบ้านเขาใช่ไหมล่ะนี่มาดูเนี่ยทั้งหรูทั้งไม่หรูปนกันเลยเนี่ย แต่แต่เขาเขามองเขามองเบื้องนี่ราคานี่ นี่ หลักล้านขึ้นนะนะ หลักล้านขึ้นนะ ขนาดมอเตอร์ไซค์ยังหลักแสนขึ้นน่ะ
แสนนะนะแสนแสนแสนรถไฟฟ้ามาแล้วรถไฟฟ้ามาแล้วรถไฟฟ้ามาแล้ว
<laughs>
รถไฟฟ้านะครับ หกสิบบาทสุดสายหกสิบห้าบาท รถไฟฟ้า บี ที เอส
อันนี้สายสีชมพูไปเนาะ
อันนี้สาย บี ที เอส สายสีเขียว
อ๋อ
โอ้รถเมล์ไฟฟ้านะ
โอ
รถเมล์ไฟ้ฟ้าหมดแล้วประเทศไทยอ่ะ
นี่คือรถเมล์นะเนี่ยเนี่ย
รถเมล์ไฟฟ้า
หนึ่งจะจะไม่มีแบ้มีนะ
ไม่มีไม่มีวัววัวหรือเป็ดไก่อยู่ที่ข้างหลังไม่มี
เนี่ยเนี่ยดูดูทางด่วนนะทางด่วนไอ้บอยอ่ะบอต้น
ฮะ
ทางด่วนไอ้บอยก็จะมีไอ้นั่นเองนะ
มีอะไรนะ
มีแบะมีแพะมีวัวมีควายเดินเข้ามานะทางด่วนอะเนี่ยถนนธรรมดานะเนี่ย
ถนนธรรมดาถนนธรรมดาสิบสองเลนอ่ะ
ทำ
สิบสองเลนถนนธรรมดาสิบสองเลนทุกคน
โอ้โหพี่น้องพี่น้องนี่คือถนนธรรมดาไม่ใช่ทางด่วนเนาะบ่าวต้นเนาะ
ไม่ไม่ไม่อันนี้คือถนนธรรมดานะ
อ๋อพี่น้อง
ถนนธรรมดาอันนี้คือยังไม่ได้สวยนะไม่ได้ติดว่าอันดับหนึ่งนะไม่ได้ติดว่าสวยนะเนี่ย
ก็คือยังมีงามกว่านี้เนาะ
คือคือธรรมดาเนี่ยถนนแบบว่าในชุมชน
โอ้โอ้
ธรรมดาห้าแยกลาดพร้าวในชุมชนอยู่แล้ว
ตอนนี้บอยศอยู่ที่ห้าแยกลาดพร้าวนะท่านผู้ชมเนาะก็จะไปสวนจตุจักรก็เลยชวนบ่าวต้นนะพี่น้องมาแวะถ่ายภาพบรรยากาศตรงนี้เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงไอ้บ่ายๆเนาะช่วงพักเที่ยงนั่นแหละเนาะทุกคนก็สัญจรกันกลับห้องบางคนก็ไป หากินกับข้าวนะพี่น้องดูดูนะพี่น้องนี่คือความจริงนะที่บ่าวยอดอยากอยากนำเสนอเนาะอยากอยากถ่ายทอดเรื่องราวนะพี่น้องให้จ่าบอยเนี่ยได้มาดูได้มาเห็นกับตาว่านี่ความเจริญนี่คือความทันสมัยไม่ใช่ว่าเออเราอวยไทยเราชมไทยเนี่ยบอกว่าไม่มีอยู่จริงไม่ใช่จ่าบอยอยากให้จ่าบอยมาดูนะพี่น้องนี่คือความหรูนะ มีรถหรูมีถนนดีเนาะมีทางด่วนที่ยกระดับขึ้นไม่ใช่ว่าโอ้ยเห็นถนนดีแล้วก็บอกว่าทางด่วนเสียเงินนะนี่คือไม่ได้เสียเงินนะเนี่ยนะสามารถสัญจรได้ฟรีเลยนะเนี่ยคือถ้าถ้าขึ้นข้างบนก็จะอาจจะเสียมี มีการรูดการ์ดมาแต่ว่าคือรถมอเตอร์ไซค์เข้าไม่ได้นะทางด่วนขึ้นไม่ได้นะรถมอเตอร์ไซค์นะ พอปยศได้ได้มาเห็นนะถือว่าในประเทศไทยเนี่ยห่างกับกัมพูชาเนี่ยร้อยกว่าปีเลยเนาะหรือว่าร้อยเท่าเลยจากจากทางด่วนที่ปยศได้เห็นอยู่ในพนมเปญนะนะ ทางด่วนในประเทศไทยเนี่ยคือคือประเทศไทยเนี่ยเขาไม่ได้โม้เขาไม่ได้คุยนะแต่มันมีอยู่จริงนะ คือถ้ามันมีอยู่จริงเนี่ยคือไม่ได้โม้ไม่ได้คุยนะพี่น้องนี่นี่นี่ บอยศถ่ายถ่ายให้ทุกคนได้ดูว่าในการที่ มีความสวยงามเนาะมีความโดดเด่นนะพี่น้องเนาะก็จะ ให้เห็นเลยว่า มีจุดสุดยอดนะพี่น้องเนาะ จุดสุดยอดนะนี่คือสิ่งที่ ประเทศไทยมีนะพี่น้องโดยที่ไม่ได้อวยเนาะ คือประเทศไทยเขาสร้างเขาเน้นสร้างเน้นพัฒนาเนาะไม่ใช่เขาไม่เน้นคุยนะจ่าบอยนะ จะไม่ได้เน้นคุยนะนี่คือเน้นสร้างเน้นพัฒนาจริงๆนะนี่คือ ไอ้ห้าแยกลาดพร้าวนะบอยศอยู่เนี่ย คือแน่นอนว่าในการที่เรา ไอ้ได้เห็นความเจริญความพัฒนาเนี่ยเราอยากถ่ายทอดอยากอยากตอบโต้จ่าบอยนะทำไมบอยศถึงตอบโต้เพราะว่าประเทศไทยเนี่ยมันมีเกินเกินเกินกว่าที่เขมรมีเนี่ยหลายสิบเท่านะหลายร้อยเท่าก็เลยอยากเอานำมาโชว์นำมาให้เห็นว่า เนี่ยประเทศที่เขาไม่คุยไม่อวดโอ้เนาะ เขาก็จะมีแบบนี้นะมี สิ่งที่บอกได้เลยว่า โคตรงามนะพี่น้องโคตรของถนนเนาะถนนถนนถนนเลยนะพี่น้องเนาะ ว้าวท่านผู้ชมเนาะ เป็นจังไดท่านผู้ชมได้เห็นได้ เจอแล้วก็ สุดยอดไหมล่ะนะนี่คือบ่าวยอดไม่ได้อวยเนาะแต่นี่คือรถนะพี่น้องเนาะรถเยอะแยะมากมายนะในประเทศไทยไม่ได้ โม้ไม่ได้คุยนะพี่น้องแต่มันมีอยู่จริงนะสิ่งที่เราได้เห็น สิ่งที่เราได้ดูเราถ่ายทอดให้ทุกคนได้ดูเหมือนกันนะพี่น้องถนนก็สร้างด้วยเหล็กนะพี่น้องไม่ใช่ด้วยปูนนั่นนะเห็นไหม ถนนที่เป็นโครงเหล็กนะพี่น้องว้าวเนาะ ตอนนี้บายอดก็ไอมีกับข้าวนะพี่น้องมีกระติบข้าวนะนี่นี่กระติบข้าวเพราะว่าจะไปกินข้าวสามัคคีอยู่ที่สวนจตุจักรนะบากบอต้นบางทีก็สองอาทิตย์มาครั้งหนึ่งนะพี่น้องเพราะว่าช่วงนี้คือ มีภาระเยอะนะพี่น้องค่าใช้จ่ายก็เยอะเนาะพอวิวบางทีลงไปก็อาจจะไม่ได้วิววิวเยอะมากมายในการทำคลิปนะพี่น้องแต่ก็จะทำเต็มที่นะ อยู่เคียงข้างประเทศไทยนะพี่น้องเนาะอ๋อสำหรับคลิปนี้นะพี่น้องก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับที่เข้ามาติดตามและรับชมนะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ อี พี นี้บ่าวยอดก็ขอขอบคุณนะครับจะขอลาพี่ลาน้องไปก่อนขอให้มีสุขภาพแข็งแรงนะครับสวัสดีครับ